สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคน เอฟ ซี ลุงป้าอานาเบ้านาสาว ผู้ติดตามห้าน้อยสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ส่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยมาตองหมดแล้วพี่น้องหนูวันวันที่สิบเจ็ด ว่ามันสิหลุดหมดพี่น้องเอ้ยไปได้สามน้อยอยู่สุดท้ายพุ่นพี่น้อง ไปเข้าสามน้อยอยู่สุดท้าย ได้ เข้าเจาะกับ สามหลุดพี่น้องได้อยู่ปกติกับ วี ไอ พี กับน้อยพัฒนาพุ่นพี่น้อง สามน้อยแรก หลุดไปหลุดไปว่ามันโอ้ยแล้วเหรอเด้อขึ้นว่า จะไปบังจอออกมาเร็วออกไปออกไปเร็วออกไปเร็ว มองย่ำเห็ดหยังก็จะไปบังแต่จอออกมาออกมาเร็วออกมาเร็วเออ จะไปขวดจาดไหมล่ะอย่าบอกมาอย่าบอกมา เขียนเลขให้เพิ่นเบิ่งไหมล่ะ ออกมา ยับมายับไปอย่ากวนหน้าจอ ว่ามันสิบ่ได้พี่น้อง เพิ่นได้ให้อยู่สี่ สี่อย่างอยู่นะพี่น้องหนึ่งเจาะสามหลุดอยู่ก็ดีใจนำพี่น้องผู้ที่ตามด้วยพี่น้องเด้อ สามหน่อยแรกบ่ได้กะ บ่เป็นหยังขอแต่ สามหน่อยสุดท้ายมาได้มาเติมให้อยู่ก็ได้สี่อยู่พี่น้อง หกได้สี่นี่ก็ถือว่าเก่งนะพี่น้องเนาะ ของวันที่สิบเจ็ดมื้อวานนี่ ใจบ่ดีอยู่เห็นสามแหลกบ่เข้า เห็นสามแหลกหลุด อาบานี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่สิบแปดกับเบิ่งวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาก่อนเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดกาซาด กาซาด เขาอยู่ดีพี่น้องกาซาดแต่ว่าหังอยู่หลักร้อยเพิ่นเก่าเก่าขึ้นหลักร้อยคัน วิ่งธรรมดาก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง เก้าขึ้นไปหลักร้อย ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องปูว่าหลุดขันบ่อยู่คู หลักสิบหลักหน่วย พิเศษ กะหลุดพี่น้อง พิเศษกะหลุด มาน้อยสามัคคี น้อยสามัคคีก็มาหลุดอีกพี่น้อง น้อยสามัคคีกะหลุด มาน้อยปกติ มาเด่นหาร่องซีเข่าตัวสำรองพี่น้องเข่าซี ก็ได้เก้าซี หลุด แล้วก็มา วี ไอ พี เด่นหกล่องเจ็ดก็มาเข้าเจ็ดตัวสำรองพี่น้องได้เจ็ดเจ็ดหลุด สองตัวเบิ้ลเฮาก็ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ขาประทูอยู่ แล้วก็ล่าก็น้อยพัฒนาน้องลา เด่น แปด ล่องเก่า เข้าแปดแล้วโลดพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่นนั่นน่ะได้แปดหนึ่ง มาเข้าตัวเจาะจับคู่ แปดเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดพี่น้องก็ได้ได้เจาะหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่ สิบแปดเลยพี่น้องต้องหมดเลย เวลาก็ไปหลายแล้วไปหลายนาทีแล้ว วันที่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบ แปด ฮานอยกาชาด จับคู่ จับคู่กาชาด หนึ่งสี่ อย่าเข้าไปบังเพิ่นไปหาหมองนอน ดีๆเพิ่นไปเร็ว หนึ่งสี่ สามหนึ่ง สามหนึ่งสามสี่ สันนี้ยังกลับไปกลับมาอยู่เบิ่งเอาไปเอาไปเร็วไปอย่าบัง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 สามสี่วิ่ง วิ่งสามสี่ บังจออีกแล้วยับออกมา เอาไว้ยับเข้าไป วิ่งสามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่กลม สามหนึ่งล่อง หนึ่งสี่ล่อง คู่วิ่ง เด่นสี่ ร่องสาม นอนลงดีๆขันว่าอยากออกไป จะบัง นั่งอยู่หันละเห็นตาหางกีดีอยู่หันละเออลงไป บ่มีแมวหน่อยพี่น้องบ่มี ใหญ่หมดแล้วบ่ขับ เด็กแล้ว มีแตะกวน พิเศษ พิเศษ จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งหกห้าหนึ่ง สองเจ็ด วิ่ง สองเจ็ด สองเจ็ดวิ่ง สองเจ็ดกลม ห้าหนึ่งล่อง หนึ่งหกล่อง คู่วิ่ง เด่นสอง ล่องเจ็ด น้อย สามัคคี สา มัค คี จับคู่ น้อยสามัคคีจับคู่ แปดศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ สี่ห้า วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง กลมสามศูนย์ ล่องแปดศูนย์ล่องสี่ห้า ผู้วิ่งเด่นศูนย์ล่องสาม ปกติ จับคู่ หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ล่องเก้าศูนย์ ล่อง หกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องเก้า วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ วี ไอ พี จับคู่ สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสองสาม สองสาม สามศูนย์ วิ่ง วิ่งสามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมสามศูนย์ ล่องสองสามล่องหนึ่งสอง ผู้วิ่งเด่นศูนย์ล่องสาม น้อยพัฒนา น้อยพัฒนา พัฒนา จับคู่ เก้าหนึ่ง แปดสอง สองห้า วิ่ง สองห้าวิ่ง ยังกลับไปกลับมาอยู่แมวก็ได้ สองห้าวิ่ง สองห้ากลม แปดสองล่อง เก้าหนึ่งล่อง กูวิ่งเด่นสองล่องห้า เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน เมื่อแรงสี่โมงครึ่งพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้ จอหลุดอยู่ได้สี่อยู่ เมื่อนี้มีแตกพี่น้องมีแตกมีจอมีหลุดเข้า เกินดีพี่น้องล้นพี่น้อง ฮานอยวันที่ สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกาชาดจับคู่ หนึ่งสี่สามหนึ่ง สามสี่วิ่งสามสี่กลมสามสี่ร่อง หนึ่งสี่ร่องสามหนึ่งคู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม พิเศษ หนึ่งหกหาหนึ่งสองเจ็ด วิ่งสองเจ็ดกลมสองเจ็ดร่องหนึ่งหกร่องหาหนึ่งคู่วิ่งเด่นสองร่องเจ็ด น้อยสามัคคี แปดศูนย์สามศูนย์ สี่หาวิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ร่องแปดศูนย์ร่องสี่หาคู่วิ่งเด่นศูนย์ร่องสาม ปกติ หกเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดร่อง หกเจ็ดร่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องเก้า วี ไอ พี หนึ่งสอง สองสาม สองสามสามศูนย์ วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ล่องหนึ่งสองล่องสองสามคู่วิ่งเล่นศูนย์ล่องสาม ในพัฒนาเก้าหนึ่งแปดสอง สองห้า วิ่งสองห้ากลมสองห้าล่องเก้าหนึ่งล่องแปดสองคู่วิ่งเล่นสองล่องห้าเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ โศกโศกมันมันกันสุขูทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อแรงให้เด้ ค่ากับข้าวเย็นมื้อแรงเนาะ ให้โชคให้มันกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหลยาเจ็บยาจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขพอกันอีก วันที่สิบเก้าพุลาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี